ปฐมยาม 6 โมงถึง 4 ทุ่ม ให้ทำความเพียร บ่ให้หลังแตะพื้น สวดมนต์ นั่งสมาธิ สนทนาธรรม อ่านวินัยก็ได้ แต่เวลา 4 ทุ่มบัด ต้องไปตะแคงขวาบัด ฮอดตี 2 หิวนอน หิวนอนก็เทิงต้องไปนอน ต้องไปเหยียดกายให้เลือดลมมันแล่น ตี 2 ก็ตื่นมาทำความเพียรจนฮอดแจ้ง อย่าหลังแตะพื้น นักบวชนอนชั่วโมง 4 เศรษฐีนอนชั่วโมง 6 เป็นโยมต่อให้ 2 ชั่วโมงพักผ่อนไป ยาจกนอนชั่วโมง 8 จักชั่วโมงแล้วเฮา อยากเป็นนักบวช อยากมีธรรมะของพระอริยะ อาจารย์ว่า 10 เปินละมั้งนี่เนาะ กลางคืน 8 แถมนอนเว็นอีก แต่ไผนอน 6 ชั่วโมงนี่ ได้เป็นเศรษฐีทางโลกทางธรรม รวยดู เฮ็ดอยู่หั่นละ มันสิบ่มีธุรกิจการงานก็ปัดกวาดอยู่หั่นน่ะ แล่นไปให้ 6 ชั่วโมงเด้อ ไปเกี่ยวข้าวอยากรวยนอนหมด 6 ชั่วโมง <laughs> ถ้า 8 ขึ้นนี่เป็นยาจก ยาจกหยังน่ะ ภาษาในหนังจีนยาจกคือหยัง ฮู้จักตั๊วเนาะ ผักกะยาจกอะนะ <laughs> จกไปทั้งหมดนั่นล่ะ ม่อนเพิ่นบ่อยากนอนเด้ ตัวรู้ ความรู้เพิ่นน่ะ มันเฮ็ดให้นิวรณ์มันระงับ มันบ่แม่นหลวงปู่อยากนอนได้หยุด มันบ่ง่วงเพิ่นว่านั่นน่ะ มันใสตลอดเพิ่นว่านั่นน่ะ ถ้าง่วงมันยังสิบ่นอนนั่นน่ะ โอ้ คุณธรรมไปปฏิบัติ เพราะว่ามันไปละนิวรณ์ห้า องค์ธรรมฌานหนึ่งไปละนิวรณ์ห้า เพิ่นได้ธรรมมาแล้ว เพิ่นสิครองฌานตลอด ฌานหนึ่งก็ปีติ วิตก วิจาร เอกัคคตา สุขหั้นนะ มันไปละนิวรณ์ห้า ตัวมันพาง่วงคือนิวรณ์ห้าบัด พระอริยเจ้าเพิ่นสิทรงตัวนี้ไว้บัด มืนตาก็ตาม เพิ่นบ่มีนิวรณ์ห้า มันก็เลยบ่ง่วงหั้นนะ จั่งใดก็บ่หลับ แค่เฮานั่งสมาธิได้ปีตินี่ ซื่นอยู่เป็นเดือน ใจดีอยู่เป็นเดือน บางคนเกิดไอ้สภาวะอาโลกกสิณนั่น บ่นอนอยู่เป็นอาทิตย์ก็มี ตาแจ้งจั่งซี้นะ เข้าใจบ่ มันสิเหนือกายหยาบและคุณธรรมนี่ จิตคอนโทรลกายได้ซะ แต่ปุถุชนนี่กายคอนโทรลจิต กายไปสั่งจิต อยากกิน อยากนอน อยากกิน พาจิตไป แต่ว่าพระอริยเจ้านี่ ลูกของศาสดานี่ จิตจะไปคอนโทรลกายแล้วทีนี้ และเป็นจิตที่ฝึกดีแล้วด้วย กายเลยมีระเบียบ กายเลยเป็นศีล กายเลยบ่เบียดเบียน กิริยางดงาม จะกล่าวไปย้ายกับวาจา มันเบิดแล้ว มันบ่มีดอก กูมึงกระโจกโหกหาก เรื่องพวกเวงอะ ถ้าได้ธรรมะ ถ้ามีคุณธรรมของพระอริยเจ้า มันงามไปเอง ถ้าไม้ไผ่เหลาแล้วเป็นตอกไอ้ซ้อยอยู่แม่นบ่ล่ะ มีแต่ไม้ไผ่ตัดเป็นกอลากมา ตี้เนี่ย บ่ได้เซาะหนามมันตี้ หยาบไปเบิดน่ะเนอะ แต่ถ้าเหลาแล้วมันสิเกลี้ยง อีหยังเป็นเครื่องเหลา ศีล สมาธิ ปัญญา มรรคมีองค์แปด เพราะมันมีสัมมาวาจาในหั่น มันมีวิบาก พูดหยาบ พูดเพ้อเจ้อ เหลวไหลไร้ประโยชน์ เรื่องคำพูดนี่ห้ามไว้ห้าข้อเลย หนึ่ง บ่ให้ตั๋วตรงๆ บ่ให้ตั๋ว บ่ให้หยาบ บ่ให้เพ้อเจ้อ บ่ให้เหลวไหล บ่ให้ไร้ประโยชน์ เฉพาะศีลข้อสี่นี่ห้ามอยู่ห้าข้อ บางทีล่ะ ในกรรมบถ 10 แล้วก็ไปถึงมรรคแปด งาม งาม เห็นบ่พระอานนท์เพิ่นทูลพระศาสดา พวกนั้นก็คักเด้ คำด่า 16 อย่างที่ว่าหยาบๆ นั่น เอาไปให้ผู้หญิงผู้นี้ไปท่อง นำได้ <laughs> เขาอันใดผมนะ ใส่ ห้วย คันภาษาเฮาก็คือบ่สอนคืนแหน่ขะน้อย มันบ่มีแนวสิสอนดอก มันเบิดละ มัน <laughs> บ่มีคำเหล่านั้นเลยในเฮา แม่นบ่ล่ะ ผู้ปฏิบัติธรรมด่าคนบ่เป็น เคียดบ่เป็น ฮ้ายคนบ่เป็นแน่ แต่สิสงสัยเจ้าของเด้อ บัดมันสิไปฆ่าไปตี มันสิไปทำร้ายจั่งใด มันก็บ่ผิดศีลแม่นบ่ล่ะ นี่มันเป็นเครื่องวัดเด้นี่ เบิ่งไปโดนๆ เด้อ อิหยังเกิดขึ้นก็อย่าฟ้าวเสีย เบิ่งไปโลด เบิ่งฟรีแล้วบ่ได้เสียตังค์ คันเบิ่งหลายสิว่าก็ซาเบิ่ง กาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ พระศาสดาบอกว่า ถ้ามีบุคคลใดว่าเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ผู้บรรลุธรรม ผู้สอด ผู้แจ้ง อย่าเพิ่งเชื่อ ภิกษุทั้งหลาย เบิ่งไปนานๆ ไปอยู่กับเขาก็ได้ แล้วก็อยู่โดนๆ จกเข้าไปในของ สิพ้อเบิดว่ามีกุ้ง มีหอย มีปลา หรือมีงูเขียวนี่นะ งูเห่านี่นะ ที่ฉกงูเห่า เข้าใจเนาะ เจ้าของก็อย่าฟ้าวเชื่อ เบิ่งมา 3 เดือนนี่ก็ว่าคักแล้วเฮา คือพออยู่พอกิน ก็อย่าฟ้าวเชื่อ เบิ่งไปอีกเด้อ เบิ่งไปจนตายพุ้นล่ะ มันบ่มีอีหลีก็จั่งได้ส่วงได้เซา